ค่ะวันนี้นะคะทางรพ.สต.บ้านวังปะหมูนะคะ ก็จะมาพูดถึงบริบท นะคะของ CG ที่มีทั้งหมดจำนวน 5 คนนะคะ ของรพ.สต.เราเนี่ยรับผิดชอบ 2 ตำบลค่ะ มีตำบลบ้านวังเย็นตำบลบ้านหนองย่าค่ะ แต่ละท่านนะคะก็จะรับผิดชอบผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยแตกต่างกันไปบางคนก็รับผิดชอบน้อย บางคนก็รับผิดชอบมาก เนื่องจากผู้ป่วยติดเตียงบางท่านเนี่ย ก็ได้เสียชีวิตลงไป การเยี่ยมบ้านของ CG ของเรานะคะ เราก็ยังเยี่ยมกันเหมือนเดิมแม้ว่าโควิดเนี่ยมันใกล้ตัวเราเข้ามาทุกที แต่เราก็มีวิธีป้องกันในการ save ตัวเองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยหรือว่าไม่ได้ทำหน้าที่ของเราตรงนี้ผู้ป่วยติดเตียงที่เราดูแลอยู่ ก็อาจจะมีปัญหาหรือว่าอาการเนี่ยอาจจะเป็นเพิ่มมากขึ้นค่ะ จะมีพี่เลี้ยงนะคะ ซึ่งเป็นพยาบาลก็คือ หมอชมพูหรือว่าหมอทิวาวันบุญรักษาค่ะ ซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ของรพ.สต.เราที่ดูแล CG ทั้งหมด 5 คนอยู่ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็เชิญ CG ของเรานะคะ CG เนี่ยก็คือ Caregiver คือผู้ดูแลผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงนะคะ และตอนนี้ก็คือเพิ่มมาดูแล ผู้ติดเตียงที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุด้วย ก็มีทั้งหมด 5 ท่านนะคะ แล้วก็ส่วนดิฉันนะคะเป็น CM นะคะ คือ Care Manager คือผู้จัดการผู้ดูแลผู้สูงอายุแต่ละคนเนี่ยจะเป็น CG หรือว่า CM ได้เนี่ยก็ต้องผ่านการอบรมจากกรมอนามัย เพื่อใบประกาศนียบัตรมานะคะ ที่จะสามารถดูแลผู้สูงอายุนะคะในอย่างถูกต้องนะคะ จะแบ่งเป็น 2 อบต ก็คืออบตหนองย่า3ท่านนี้ แล้วก็อบตวังเย็น2ท่านนะคะ ก็แต่ละคนเนี่ยก็จะดูแลผู้ป่วยเนี่ย ในแต่ละหมู่บ้านของที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยมากน้อยไม่เท่ากัน เพราะว่าขึ้นอยู่กับแต่ละหมู่ของตนเองนั้นว่ามีผู้ป่วยเนี่ยที่ติดเตียงหรือว่าติดบ้านเนี่ยเยอะขนาดไหน คนไข้ที่ CG จะดูแลได้เนี่ยคือแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะ คนไข้เนี่ยมีติดสังคม ติดบ้านแล้วก็ติดเตียง ถ้าติดสังคมเนี่ยก็คือ ADL ที่มากกว่า 11 เนี่ยก็คือเราจะไม่ได้ดูแล จะดูแลในคนไข้ที่ติดบ้าน แล้วก็ติดเตียง แนะนำตัวหน่อยแล้วกันค่ะ
ชื่อจันทิมาเมฆแดงค่ะ อยู่ตำบลหนองย่าหมู่7มีผู้ป่วย3คนค่ะ ติดเตียง2ติดบ้าน1ค่ะ ชื่ออาริวันค่ะอยู่หมู่2หนองย่าค่ะ ดูแลผู้สูงอายุ3คน แล้วก็ ดูแลผู้ป่วยติดเตียง1คนค่ะ
ชื่ออรุณทองดีค่ะ อยู่หมู่8ดูแลผู้สูงอายุ3คนค่ะ จะเป็นผู้พิการนั่งรถเข็นตลอดอยู่1คนติดบ้านอีก1คนคือไปไหนไม่ได้ก็ต้องใช้รถเข็นเหมือนกันและอีกคนหนึ่งก็คือ น่าจะใกล้ติดเตียงแล้ว
ก็ทางสองท่านนี้นะคะเป็น CG ของตำบลวังเย็นนะคะ
ชื่อกนกวรรณบุญประสบนะคะ ดูแลผู้ป่วยติดเตียง4คน ตอนนี้ผู้ป่วยที่เราดูแลมากที่สุดก็คือ เสียชีวิตไปแล้ว1คน แล้วก็ติดเตียงอยู่2ติดบ้านอยู่1ค่ะ
ชื่อวันนิสายืนยงค่ะ ดูแลผู้ป่วย3คน ติดเตียง2คน แล้วก็ติดบ้าน1คนค่ะ
ในการดูแลของ CG นะคะ ที่หมอให้ไปเยี่ยมนะคะ ก็คือของเราเนี่ยไม่ว่าจะอาการติดบ้านหรือว่าติดเตียงเนี่ยก็จะขอให้อสม CG เนี่ยไปวัดความดันให้สัปดาห์ละ1ครั้ง ถ้าระหว่างนี้มีอาการผิดปกติอะไร ก็คือให้ CG เนี่ยสามารถโทรแจ้งหมอ ได้ส่วนตัวเลยได้ตลอดเลยให้เนี่ย ความดันต่ำเท่านี้จะทำยังไงนะคะหรือว่ามีอาการที่ผิดปกติอะไรนะคือ CG สามารถที่จะโทรมาแจ้งหมอได้ตลอดนะคะก็หลักในการดูแลที่สำคัญเลยที่สุดก็คือเราใช้หัวใจในการดูแลผู้ป่วยนะคะแต่คนไข้แบบองค์รวมคือดูแลทางด้านร่างกายจิตใจสังคมและจิตวิญญาณ ตัวเราเองด้วยนะคะอันนี้คือยาพื้นฐานนะคะ
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ก็ในฐานะที่ ตัวเองเป็นผู้ในการอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบางปะหมูนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ CG ทั้ง 5 ท่านนะคะ ที่ ช่วยในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง ช่วยส่งข่าว ช่วยสื่อข่าว ทั้งเรื่องดีแล้วก็ เรื่องที่ไม่ดีนะคะ เรื่องที่ไม่ดีก็คือเป็นเรื่องที่ผู้ป่วยอาจจะเจ็บมากขึ้นกว่าเดิม ป่วยหนักมากขึ้นกว่าเดิม คือดูแลแล้วไม่ดีขึ้นนี่คือเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เรื่องที่ดีๆก็คือ เราเนี่ยได้มีโอกาส เป็นตัวแทนของรพ.สต.แล้วก็เป็นตัวแทนของพยาบาลของรพ.สต.เราเองนะคะ ที่เข้าไปดูแลแล้วก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีกำลังใจขึ้น ได้รับคำแนะนำอะไรที่มันดีๆขึ้น แล้วก็สุขภาพจิตที่สำคัญที่สุดคือดีขึ้นมากค่ะ เยี่ยมมาก
เยี่ยม
พวกเราตั้งใจไปหนุนเรื่องอสม ขอชมทั่วมุมเมือง เข้าใจเรื่องเบื้องต้น